สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์กราฟครับผมวันนี้ก็เป็นในส่วนของวันพุธนะครับที่เจ็ดเดือนเก้าปีหกห้านะครับเป็นวันพุธนะครับผมก่อนอื่นเลยเรามาดูในส่วนของตัว Time Frame Day ครับอันนี้เป็นการวิเคราะห์กราฟในส่วนของช่อง YouTube นะครับเพื่อแบ่งปันนะครับขยายดู Day นิดนึงนะครับ Day นะครับจบเป็น พี เอ Sell นะครับ พี เอ Sell นะครับอย่างที่พี่หมีบอกนะครับว่าเมื่อวานการขึ้นไปเป็นการพักตัวของตัว Time Frame Week นะครับมันเป็นการที่เรามองในลักษณะของตัวสิ่งที่เราเรียกว่า Multi Time Frame นะครับเป็นการวิเคราะห์หาความสัมพันธ์ของโครงสร้างราคาในหลายๆ Time Frame มารวมกันนะครับอ่ะมันก็ลงมาตามที่เราวางแผนเอาไว้นะครับตอนนี้นะครับตอนเช้ามานะครับกราฟลงมาติดแนวรับครับตอนนี้เด้งกลับขึ้นไปละนะครับโอเคเรามามองครับว่า Day นะครับมีแรง sell นะครับ นะครับแต่ติดแนวรับ นะครับติดแนวรับซึ่งถ้าเขาลงไม่ได้นะครับอันนี้ครับคือกรอบที่เขาจะเกิดการ sideway นะครับโซนบริเวณที่เขาจะเกิดการ sideway ถ้าเขาลงไม่ได้นะครับเขาจะวิ่งอยู่ในนี้ก่อนนะครับเป็นการ sideway แล้วเราอาจจะต้องรอ พี เอ sell อีกหนึ่งชุดแต่ถ้ามองว่าเส้นนี้เป็น พี เอ sell นะครับตัวถัดมาครับรับประมาณหนึ่งหก หนึ่งหกแปดอะไรสักอย่างเส้นสีม่วงลองดูในแนวรับแนวต้านที่พี่หมีส่งให้เนาะอันนี้เป็นจุด ที พี ของเขาครับเราเฝ้าระวังสองจุดนี้นะครับมันคือเส้นนี้นะครับอ่าหนึ่งหกเจ็ด หนึ่งหกเจ็ดแปดโอเค นะครับบริเวณหนึ่งหกเจ็ดแปดนะครับ อ่า หนึ่งหก เจ็ดแปดนะครับหนึ่งหกเจ็ดแปดนะครับดูครับหนึ่งหกเจ็ดแปดนะครับหนึ่งหกแปดเก้าตอนที่กราฟลงมานะครับเขาจะเกิด พี เอ buy อีกหรือไม่ นะครับจะเกิด พี เอ buy อีกหรือไม่ยังไม่สวนนะครับ ยังไม่สวนนะรับที่แข็งแรงคือหนึ่งหกเจ็ดแปดนะครับยังไม่สวนนะครับถ้าเขาลงไม่ได้ครับเขาจะเกิด พี เอ buy กลับขึ้นไปพักตัวอีกหนึ่งรอบนะครับบริเวณสองโซนนี้หนึ่งหกเจ็ดแปดกับหนึ่งหกแปดเก้านะครับผมโอเค ถัดมาครับมาดูในส่วนของตัว Time Frame เอช สี่ ครับ Time Frame เอช สี่ ครับจบด้วย พี เอ Sell นะครับจบด้วย พี เอ Sell นะครับกราฟตอนนี้กลับขึ้นมาพักตัวนะครับเทลงมาเมื่อเช้าเลย นะครับร่ำรวยกับคนตื่นเช้านะครับส่วนพี่หมีไม่ได้ร่ำรวยเลยครับออกจากบ้านแต่เช้านะครับเมื่อเช้ากว่าจะถึงออฟฟิศนะครับรถติดมากเมื่อเช้านะครับเดี๋ยวเราดูครับว่าถ้า Day จะลงต่อจุดที่เขาขึ้นมาพักตัวเขาจะขึ้นมาพักตัวบริเวณไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับจุดที่เขาจะขึ้นมาพักตัวที่มีโอกาสพักตัวนะครับบริเวณตรงนี้ครับ นะครับ บริเวณตรงนี้ที่เขามีโอกาสจะขึ้นมาพักตัวนะครับ เรารอ พี เอ buy ใน time frame เอช หนึ่ง ชัดๆเนาะนะครับ จุดที่เขาจะขึ้นมาพักตัวนะครับ ถ้าเขาไม่ผ่านนะครับ เขาจะกลับลงไปนะครับ จุดพวกนี้นะครับ คือจุดได้เปรียบขา sell เมื่อเกิด พี เอ นะครับ เมื่อเกิด พี เอ sell นะครับ เมื่อเกิด พี เอ sell นะครับ เขาก็จะลงตาม time frame ใหญ่ ที พี นะครับ หนึ่งหกแปดเก้า นะครับ หนึ่งหกแปดเก้า กับ หนึ่งหก เอ็กซ์ เอ็กซ์ ที่เราพูดกันเมื่อกี้นะครับ อันนี้คือจุดที่มองนะครับ ว่าการพักตัวเขาจะขึ้นมาพักตัวตรงไหน แต่กราฟมีแรง sell นะครับ การ buy พักตัวต้องหาจุดออกให้ทันนะครับ ต้องหาจุดออกให้ทันเนาะว่าเราเข้าตรงนี้เล่นแบบนี้เราจะจบในลักษณะตรงไหนนะครับ ซึ่งถ้าเขาขึ้นมาพักไม่ได้ก็อาจจะ sideway บริเวณนี้ก็ได้ครับ จุดบริเวณนี้เดี๋ยวเรารอดูอีกทีหนึ่งนะครับ ถัดมาครับมาดูในส่วนของตัวกรอบ time frame เอช หนึ่ง โอเค จบ pin buy ใต้ต้านนะครับ pin buy ใต้ต้านนะครับ รอดูครับพักตัวเขาจะมาถึงไหนนะครับ เขาจะมีความสามารถมาได้ถึงบริเวณตรงไหนนะครับ จุดที่ต้านย่อยที่เราจะมองนะครับสามโซนนี้นะครับ ถ้าเขาขึ้นมาได้แค่นี้เขาจะ sideway ครับ เรารอ พี เอ อีกหนึ่งชุดนะครับ ถ้าเป็น พี เอ sell เรารอเขาย่อขึ้นมาแล้วเราก็ sell ตามนะครับ อันนี้คือจุดที่เรามองนะครับสามจุดนี้นะสี่จุดนี้ก็ได้อะนะครับ รอ พี เอ sell ตรงนี้นะครับ แผนในการเทรดวันนี้นะครับ แผนในการเทรดวันนี้ แต่ถ้าสมมุติตอนบ่ายกราฟมีข่าวเกิดความผันผวนขึ้นมาขึ้นมายืนเหนือตรงนี้ได้ ขึ้นมายืนเหนือตรงนี้ได้ หนึ่งเจ็ดศูนย์แปด จำได้ไหมครับ หนึ่งเจ็ดศูนย์แปด กับตัว หนึ่งเจ็ดสองหก เป็นจุดที่หมีบอกว่ามองนะครับว่าถ้ากราฟเบรกลงมาจะเป็น trend sell ถูกไหมครับ เขาจะลงตาม time frame ใหญ่เลยถ้าเขาเบรกลงมา เพราะว่าอะไรครับ ตรงนี้ทางโล่งนะครับ โล่งเลย จากวิดีโอที่อธิบายไปเมื่อวานนะครับ คนดูหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่บอกไปแล้วนะครับ ถ้าจะขึ้นนะครับ เขาต้องเบรกเหนือตรงนี้ได้ แต่ถ้าวันนี้ครับเขายืนเหนือตรงนี้ได้ครับ จุดที่เขาจะกลับขึ้นมาทดสอบครับ ตรงนี้นะครับ และเขาจะสร้างกรอบ sideway ใหม่ในตัวในส่วนของตัว time frame day นะครับ อันนี้คือแผนการเทรดวันนี้นะครับ กราฟมีในส่วนของแรง sell นะครับ แต่ใกล้บริเวณแนวรับมากๆนะครับ ใกล้บริเวณแนวรับมากๆนะครับ ซึ่งตัวเส้นสีม่วงที่พี่หมีให้ดูตอน time frame เอช สี่ เมื่อกี้เป็นจุดที่เกิดขึ้นใน time frame มาและ time frame week นะครับ ที่กราฟมีการทดสอบและไม่ผ่านเด้งกลับขึ้นไปนะครับ อันนี้คือแผนการเทรดวันนี้นะครับ รอในจุดที่ได้เปรียบนะครับ อ่านกราฟให้ดีนะครับ ว่ากราฟทำอะไรอยู่นะครับ ถัดมาครับ มาดูปฏิทินเศรษฐกิจกันครับผม นะครับ ตัวปฏิทินเศรษฐกิจนะครับ วันนี้นะครับ ตอนตอนตอนบ่ายโมงนะครับ อ่าตอนบ่ายโมงนะครับ อ่าบ่ายสี่นะครับ แล้วก็เฟดเชียร์ลีดเดอร์นะครับสามช่วงนี้นะครับ เป็นจุดเฝ้าระวังของเรานะครับ ว่ามันจะไปทิศทางไหนนะครับ อย่า buy เพลิน อย่า sell เพลินนะครับ กราฟวันนี้ใช้สติในการเล่นขอให้ทุกคนโชคดีครับ ร่ำรวยร่ำรวยครับทุกคน สวัสดีครับ